มาดูเด็กนะ
ทำให้อยากลองครับเชฟเชฟฟู้ดเลยอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia ครับเที่ยวลืมแก่แล้วก็วันนี้มาพิษณุโลก ก็ พอดี เพื่อนก็พามา ราดหน้านะราดหน้า ที่ผมมองราดหน้าจะเป็นร้านเป็นร้านเก่าแก่นะเป็นร้านเก่าแก่นะเพราะผมเห็นสังเกตก็รู้จักกระทะเขาว่าวิธีการผัด อ่าเป็นกระทะใหญ่ ไม่เป็นอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับ แล้วก็ดูท่าทางนี่หมูนุ่มนะเราลองไปทานดูอร่อย นี่ร้านเก่าแก่เนาะเก่าแก่เลย มาดูจากร้านแล้วดูดูเจ้าของร้านดู หน้าย่นหน้าย่นแล้ว <laughs> คือวันนี้จะมาทริป ภาคเหนือดูนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะไปตากหรือจะไปแพร่แม่ฮ่องสอนดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆคอยติดตามแล้วกันนะครับ ก็มาทานอาหารง่ายๆก่อนอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ คือ นะแต่แล้วกันผมว่าน่าทานเลย เพื่อนๆว่าดูธรรมดานะบางทีราดหน้าเนี่ย คน ราดหน้าเหมือนกันรสชาติแต่ร้านนี้ทำอร่อยไม่อร่อยต่างกันนะ แล้วคนทานราดหน้าบ่อยรู้เลยว่าเฮ้ยรสราดหน้ายังไงวะ อืม สุดยอดครับ คืออันนี้ เพื่อนๆไปกินแล้วนะร้านราดหน้าที่อยู่ตามอาหารตามสั่งเนี่ยรสชาติของเราอย่างนะ ถ้าบอกเลยว่ามันเหมือนกับราดหน้าเอ็มไพร์ ราดหน้าเอ็มไพร์นะ ลักษณะเดียวกันนะฮะ ถือว่าอร่อยนะครับ เพื่อนๆก็ จะมาทานอาหารที่พิษณุโลกทานได้ง่ายอยู่ได้ง่ายนะครับ ออกทริปได้ง่ายไม่เปลืองเงินค่าใช้จ่ายประหยัดประหยัดนะฮะแล้วอยู่ได้นานๆก็มาทานอาหารจานเดียวกันได้ ก็ที่ตลาดโต้รุ่งเนาะ ตลาดโต้รุ่งเนาะ
ไม่รู้
อ่า อยู่แถวหอนาฬิกาเนี่ยหอนาฬิกาเนี่ยครับเพื่อนมานะครับไปขายกลางคืนนะก็มีร้านอาหารเยอะนะครับเพื่อนลองติดตามดูเลยครับ แต่ผมบอกว่าข้างหน้านี้ก็ใช้ได้ครับอร่อยเลยนะ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ผม popsia นะครับที่ลุงแก่สวัสดีครับ